อัตตาเอตัวเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมนะครับ Sit and Play X The Staduim นะครับ แข่งขันซึ่งวันนี้ครับ แข่งขันที่
มันคูณ 2
มันคูณ 2 นะครับ ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นั่นเองนะครับ โดยผู้เข้าแข่งขันเนี่ยผมบอกเลยว่ามีเป็นร้อยครับ
ใช่วันนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งเลยนะครับ
ครับผม ใหญ่เบิ่มๆ
และวันนี้นะครับเราขอสนับสนุนนะครับการแข่งขันโดย
ปกป้องการ์ดที่คุณรักด้วย KMC Card Barrier Sleeve นะครับผม
และ MastersLab Clinic นะครับ ATK นอกสถานที่ต้องคิดถึงเรานะครับ
ครับผมแล้วก็Nut Card นะครับจำหน่ายการ์ดเกมนะครับที่ Mega Plaza นะครับชั้น 5 นั่นเองนะครับ
และ ขาดใครไปไม่ได้นะครับนั่นคือคุณแบงค์นะครับเคยากิ46นะครับ
ครับผม
Minami Koike ตัวจริงนะครับแฟนพันธุ์แท้เขาเลยนะครับ
ครับ ครับผมบอกเลยว่าคุณแบงค์เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรามากนะครับ
ใช่สำหรับการถ่ายทอดสดวันนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับโอ้โห
นะครับเรียกว่าถ้าไม่มีคุณแบงค์เนี่ยก็จะไม่มีการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ
เอ๊ะ คุณผู้เราลืมแนะนำตัว
อ้าวลืม
อ้าวเอาสวัสดีครับผมโตเตนะครับโตโตเตนั่นเองนะครับ
และผมนะครับฟุนะครับจากฟุโนวานะครับ
ครับผม
ก็เป็นผู้บรรยายในรอบที่3นี้นะครับมาดูกันว่านักกีฬาสีเขียวเนี่ยจะเป็นใครนะครับแล้วก็นักกีฬาสีเหลืองเนี่ยจะเป็นใครเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ ก็ต้องมาสู้กันสู้กันนะครับ
แอบดูแต่
ตอนนี้ชะเง้อชะเง้อครับ โอ้โหเป็น
ชะเง้อไปดูเนี่ยเป็นเยาวชน1 คนนะครับแล้วก็เป็น
ครับ น่าจะวัยรุ่นนะครับ
นี่ไงมาแล้วนะครับนี่
พอหนุ่มน้อยนะครับ
ไม่รู้ว่าน้องเล่นอะไรนะครับแต่เนี่ยมือเดี๋ยวนี้นะเยาวชนเข้ามาเล่นเยอะมากนะ
ใช่ครับผม
เรียกว่าหลังจากที่งาน Thailand Championship ผ่านไปเนี่ยถือว่าเยาวชนขึ้นมาเล่นเยอะพอสมควรนะเพราะว่านั้นในงานมีอยู่รู้สึกเหมือน
อืม
มีอยู่ประมาณแบบ3คน4คนนะที่ได้เข้าไปเล่นเพราะว่ามันต้องจับฉลากด้วยแต่ว่ารายชื่อก็มีไม่เยอะอยู่ดี
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เยาวชนเริ่มเข้ามาเล่นเยอะแล้ว
ดีครับ ผมว่าดีครับ
ถือว่าดีนะเพราะว่างานแบบน้องๆรุ่นใหม่ไฟแรงเนี่ยก็ค่อยๆเข้ามานะครับแล้วก็พวกเรานะที่แก่วัยก็มานั่งพากอย่างนี้แทน
นี่ครับ นี่คุณปู่ นี่คุณลุงนะครับ
<laughs> นะครับเรียกว่าสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ
ครับตอนนี้ครับ คนชมนะครับ 20 คนแล้วขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณมาก
20 คนแล้วอ่ะก็อาจจะตอนแข่งก็อาจจะเยอะขึ้นนะครับแต่ว่า
ประเด็นครับ ขอแอปสองครับ
ตอนนี้ทีมงานก็เซตไประดับหนึ่งแล้วนะครับ
ครับผม
รอทีมงานนิดนึงนะครับ
ผมบอกเลยว่านักแข่งนี่ใจโจใจจอกันเลยทีเดียวนะครับ
แต่วันนี้นะเท่าที่เดินวนนะถือว่า meta ค่อนข้างนิ่งนะมิวเพาเกียเดียนก้าแล้วก็เลจิกิกัสทั้งหลายนะครับเอาแล้วคราวนี้มาแล้วนะครับ
ครับผม แต่ละตัว เอาละครับ
น้องสกายล่านะครับกับคุณ
ซาเปา
ซาเปานี่ผมไม่เคย เรียกว่าดี
หรือว่าซาปันครับซาปาหรือซาปัน
น่าจะเป็นซาปาวนะแต่ว่าคนที่ชื่อซาปาวเนี่ยผมไม่ค่อยคุ้นชินแต่น้องสกายเนี่ยผมเจอกันบ่อยอยู่นะครับ
ครับผม เอาละครับตอนนี้ครับผมบอกเลยว่าคุณซาปานะครับ
นั่นเหล็กมาแล้วนะครับเอ้ยมืดนี่อ๋อไม่ใช่เหล็กโอเค
มืดครับมืด เอาครับปู่เมื่อกี้ผมจะบอกว่า ยากแล้วครับเพราะว่าสลิปเขาสีดำแล้ว playmat เขาสีดำปัญหาเรา
<laughs> เอาว่ะเปิดด้วยเม็ดซอนนะครับยังไม่รู้ว่าใครเริ่มก่อนนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าใครเป็นผู้เริ่มก่อนนะครับแล้วก็น้องเปิดมาด้วยโอ้โหเป็น
โอ้โห
ดำมืดเจอมืดเลยครับตอนนี้
ครับผมเป็นดาร์กไร
และ deck ดาร์กไลนะครับ deck ค่อนข้างจะมีราคาพอสมควรเหมือนกันนะครับ
เขาเหมือนเขาถามอะไรหรือเปล่าครับดาร์กไร
มาถึงใช้ควิก ดาร์กไล
ดาร์กมืดไง
เนี่ยเดี๋ยวก็เจอใครอีก
<laughs> ใครคือใคร
เอาล่ะ ควิกบอลนะครับควิกบอลหาอะไรนะครับเดี๋ยวก็ดูก่อนหาอาเซอุสนะครับ
ครับผม
อ๋อเป็นอุดดาร์กไลนะครับเป็น list ที่
มหาอุด
มหาอุด
จอมเทพมหาอุดนะครับ
ก็จะ list นี้เนี่ยจะต้องตั้งด้วยอาเซอุสนะครับแล้วค่อยตีด้วยดาร์กไลหรือว่าตีด้วยอาเซอุสอย่างนี้นะครับ
ครับผม ปู่ผมถามหน่อยครับผมไม่ค่อยรู้เลยแบบท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าดาร์กไลน์นี่มันตียังไงนะ
ดาร์กไลเนี่ยพอขึ้นร่างแรกเนี่ยยังไม่สำคัญมันจะไปสำคัญที่ร่าง
ครับ
V Star ร่าง V Star เนี่ยเขาจะตีตามจี้มืด
ครับผม ครับ
ที่ติดอยู่บนสนาม
ครับผม
นะครับก็คือใบละ 30 แล้วมันจะมี
ครับ
30 damage ตั้งต้นด้วยเพราะฉะนั้นก็คือสมมุติว่ามี
ครับผม
5 ใบก็จะตี 150 แล้วก็บวกอีก 30เป็น 180 ใช่คือดุ
ยังดุ ยังดุ แง่งๆเลย <laughs> อย่างนี้เลย
ใช่ งั้นแต่ผมเล่นดาร์กไลอาร์ซิอุสแล้วอาร์ซิอุสนี่เป็นอาร์ซิอุสไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพด้วย
โอ้ย
จะเห็นว่านี่น้องสกายนี่แสดงว่าไปผ่านสนามไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพมาแน่นอน
นี่ดูจากการ
ดู
มหาอุดของเรานะครับ
ด้วยนี่คือทีมสีเขียวนะครับคุณภาพ
ครับ เฮ้ยเดี๋
ลง 3 ใบนี่
ยวคุณเจอทีมสีเหลืองนี่เป็นไงเอาจี้มือติดให้เมสซอนน่ะเพื่อนหนีอ่ะเขา IQ 300% น่ะ
ไม่ต้องหนีอะไรนี่เขาตีเสิร์ชนี่แล้วเรียกเรื่อยๆแล้ว
เอ้ยโอ้โห เนี่ยเขาวางแผนมาดีเขา 300%
ไม่น่าใช่ ของผมนี่เอาราคาข่ม
นี่
เนี่ยหมดนี่เกือบเป็นพันนี่เป็นไงเกินพันกว่าแล้วนี่เป็นไงเด็ก
โอ้โห โอ้โห เอาผมยอมเรื่องเงินก่อนก็ได้
<laughs> คืออาเซอุสไปจะบอกน้องๆก่อนว่าจริงที่มันพันกว่าเพราะว่าอาเซอุสตัวนั้นอ่ะมันเป็น promo นะครับถ้าเป็นจริงแล้วใช้ไปปกติก็ได้ <laughs> ไม่ต้องเล่นถึงขนาดนี้นะครับเอาแล้วครับ Hyper Ball มาแล้วครับแล้วยังไงครับทิ้ง
ไปโปรโม ทิ้งน้องปลาครับ
เนโอแลนด์นะครับแล้วก็ทิ้งอีกใบหนึ่งไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรนะครับแต่กำลังหาแล้วหาแล้วหาอะไรเอ่ย
ครับ ผมว่าให้เดานะเป็นดาร์กไลท์แน่ๆ
ใช่พี่ก็ว่าเป็นดาร์กไลไม่ใช่เป็นอาเซอุส
อ้าวเป็นอาร์ซีอุดโอ้โหอุดลุงโอ้โห
อุดลุงอีก
เสียบตา
ไปแล้วอุดลุงเอากันใหญ่แล้ว
ครับผมบอกเลย
ตอนนี้คือปะเนโอแลนด์ก็ SR นะดีไม่ AA โอ้โหแล้วงานวิจัยทันทีครับป้าบก็ให้อ๋อ
อ้าว ทิ้งครับมือหมด เติมมือ
เพราะว่า deck นี้เป็น deck มืดแล้วมีตัวกาล่าไฟเยอร์
ใช่ครับ
นะครับเพราะนั้นสามารถที่จะสวิตจี้แล้วติดเทอร์โบ
ครับผม
แล้วก็ทำให้อาเซอุสเนี่ยตีได้ใน turn นี้เลย
แน่นๆเลยทีเดียว
นี่นะกด V-Star ทันทีนะครับ
ครับผม
สิ่งที่น้องจะต้องหาเนี่ยต้องหาเทอร์โบ1ใบนะครับแล้วก็น่าจะเป็น switch energy นะครับ
ครับ ไม่รีไม่รอเลยครับน้องคนนี้
ใช่เพราะว่าพี่ว่าเมื่อกี้เหมือนจี้ Energy มืดเนี่ยหล่นหลุมไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถ
ครับผม
คิดว่าน่าจะเป็นอุ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะเมื่อกี้เป็น Quick Ball เหรอถ้าเป็น Quick Ball เนี่ยแสดงว่าบนมือเนี่ยมีสวิตจี้อยู่แล้วด้วยนะ
อุ้ยมี Quick Ball ครับมี Quick Ball แล้วก็มีสวิตจี้ครับโอ้ double จี้
เอาใส่เทอร์โบแล้วนะครับแล้วก็ Quick
ยังไงทิ้งจี้มืด
ทิ้งจี้มืดนะครับเอาแล้ว
ให้ผมเดาเนี่ยการาไฟเออร์ดูดจุ๊บๆแน่นอน
ยังไม่รู้นะเพราะว่าต้องดูว่า ยังไงนะครับว่ามีสวิตจี้ไหมนะครับเอาดาร์กไลน์มาอีกตัวนะครับ
ครับผมกะเอาชัวร์แน่นอนนะครับ
กะว่าตีแบ่งแน่นอนนะครับ
นี่เคาะหารหัส มอสหรือเปล่า
ให้เป็นการแบบตัดพลาดของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อืม
เอาแล้วมาแล้วยังไงเสียบี่
น
ไอ้นี่ดูดจี้แล้วยังไงต่อครับสวิตไหมสวิตจี้จริงๆนะครับขึ้นไปนะครับแล้วเคาะเลยนะครับอาเซอุส
กะตบกะตบกะซัด
ตบแล้วครับอันนี้จังหวะนี้ตบแน่นอนครับ
นี่ ผมบอกเลยสู้กันสู้กันแน่นอนนะครับ
แน่นอนโอ้โหรอเลยตีเปี้ยงก่อนเลยครับ
นี่เอาไปเลยหนึ่งไพ่ไม่รีรอ
หนึ่งไพ่แล้วชาร์จชาร์จชาร์จแน่นอนนะครับ
เป็นไงเล่า
อันนี้นะครับอยากจะบอกน้องๆว่าการตีของอาเซอุสเนี่ยต้องชาร์จให้เสร็จก่อนถึงจะได้ take prize นะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นการ์ดรางวัลที่เราหยิบได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าตอนชาร์จเนี่ยมันจะเปลี่ยนตอนที่เราแบบหยิบการ์ดรางวัลเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ตอนที่ตีเนี่ยต้องชาร์จให้เสร็จก่อนแล้วค่อยหยิบการ์ดรางวัลนะครับอันนี้บางคนเล่นผิดหยิบการ์ดรางวัลก่อน
มันไม่ได้ครับมันต้องชาร์จจี้ก่อนแล้วก็ค่อยหยิบนะครับ
ไม่ได้ไง ใช่มันต้อง ใช่นะครับอย่า
มันจะเป็น step แบบนี้
ใช่มันอย่าหยิบผิดนะครับบนโดน warning ได้เช่นกันนะครับอันนี้
ครับผม สู้กันสู้กัน
สู้กันสู้กันแล้วตอนนี้นะครับ ดู deck นะครับเป็นอินเท
เหมือนจะค้นนะครับค้นหา
แล้วก็เป็นไอ้นี่นะครับอ๋อเป็นฝั่งเนาะคุณซาเปลเนี่ยเป็นนี่นะครับเป็น
ไดเคนคิครับ
ไดเคนคินะครับ
ผมเห็นอยู่ไดเคนคิ
ใช่ ไม่ใช่เป็น dark แบบปกตินะครับเป็น
ครับ
แต่จริงๆเพราะผมนำก่อนจริงๆผมน่าจะชนะแล้วด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไงเชียร์ทีมตัวเองออกนอกหน้าขนาดนี้
โอ้โห เฮ้ยผมอาจจะพีก็ได้ดูคุณ
<laughs> พลิกอะไรบอร์ดมีแค่นั้น
<laughs> เน้นสแปมไงคุณ
<laughs> เน้นสแปมอะไรโอ้
เขาเน้นเขาเกมจับคู่
โหเกมจับคู่
ใช่ครับ
นี่ดูของ
อ๋อของคุณก็มีจับคู่นี่ดาร์กไล้
โอ นี่ไม่ใช่จับคู่ธรรมดาใส่จี้ทองรอแล้วด้วยเมื่อกี้
นี่แล้วก็มี มหาอุด
นี่คือมีจี้มืดในสนาม4ใบนะ
ครับผม
ทำเป็นล้อเล่นไป 120 105แล้วนะ
อือหือ รีซะ
นี่ซะแล้วนี่แล้วนี่ที่อายุตีอีกทีนึงมาอีก3ใบนี่คือนี่แล้วนะบวมแล้วนะเด็กบวม
รีซะเรียบเลยเป็น เอาละครับตอนนี้ผมว่าโอ้โหคิดหนักแล้วนะครับ
เอาแล้วห
ฝั่งผมคิดหนักแล้ว
รือยาวเลยครับหาท่าเลยครับเพราะเนี่ย turn หน้าเนี่ยลำบากนะเพราะว่ายังไม่ได้ลงอาเซอุสหรือว่าไม่ได้ลงไดเคนคิแต่ว่าฝั่งนี้ไม่มีไดเคนคินะครับเพราะฉะนั้นนี่
ครับ ครับ
ก็จะต้องวางไดเคนคิก่อนแล้วถ้าสมมติโดนลากไปตีตายอย่างงี้หนักเลย
ครับผมตอนนี้ครับจีเมเลียนครับ search มาเป็น งานวิจัยศาสตราจารย์นั่นเองนะครับ
แต่แล้วบนมือไม่มีอะไรไง
ครับผมผมบอกเลยว่าลำบาก
นี่ไง นี่ไงนี่ไงบนมือไม่มีอะไรต้องทิ้งไหมหมด
ผมได้กลิ่นแบบกลิ่นมือเขานะครับกลิ่นแบบเหมือนทะเลเค็มๆหน่อย
พี่ได้กลิ่นชัยชนะเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกลิ่นชัยชนะ
เฮ้ยกลิ่นชัยชนะของฝั่งสีเขียวนะครับ
โอ้คุณอย่าพึ่งคุณอย่าพึ่งแง
<laughs>
ออกหน้าออกตาแล้วเราอะ
ออกหน้าออกหน้าทาแน่นอนครับ
คุณรอดูฝั่งสีเหลืองผมก่อนนะ7ใบนี้อาจจะเป็น Destiny Draw ก็ได้
ไหน
นี่โอ้โห
เงียบกรีฟนี่ลงไดเอนคีนี่
นี่ไงไดเคนชีมาแล้ว
มาแล้วติดจี้ครับ
นี่ติดจีโช
แล้วไง เฮ้ยมีเลเวลบอล
ยังไงต่อ อุ้ย
เลเวลบอลนี่คือบอลคุณภาพนะครับ
ครับผม
ขับแก้วนะครับแต่ว่า
นี่ควิกบอลโดทิ้งเข็มขัดนะครับ
ทิ้งเข็มขัดนะครับ
ไม่อยากแปลงร่างแล้ว
แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงอ๋อแต่ว่า อ๋อแต่ไดเอนคีไม่ได้ขึ้นมันไม่ได้วางไว้ตั้งแต่เดินที่แล้วนะเพราะฉะนั้นมันจะขึ้นร่างไอ้นี่ไม่ได้นะครับร่าง V
ใช่ครับ ขึ้นร่าง VMAX ไม่ได้เขา
วางร่าง V Star ไม่ใช่ V Max
อ๋อขออภัยครับขออภัยตกแพทตกแพท
แต่ตกแพดตกแพด เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นไม่ได้เนี่ยก็จะไม่สามารถน็อกอาร์เซอุสได้ในชุดเดียวได้แต่ว่ามันมีไดเอนคีเนี่ยเขามีท่าน็อกลอง280ได้นะก็คือกด
ครับผม
V Star วาง4เม็ด
ครับ
แล้วก็ติดไอ้นี่มันก็จะตี260
ตอนนี้ครับใช้ไปเลเวลบอลนะครับแล้วก็เอาจีเมเรียนขึ้นมาแล้วก็ใช้จีเมเรียน search หาการ์ดเทรนเนอร์ครับ
ซึ่งจะ search หาอะไร
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหาอะไรดีเพราะว่า
แต่ งาน
support ก็ใช้ไปแล้วนะครับ
นี่ผมว่าเนี่ยใบนี้แหละ
ฮึด
สวิงงึงงันไม่ใช่อะ
นี่เอาไม่ใช่สวิง
เอาอ๋อจะเตรียม จะรีบไปไหนนะครับ
เขาอาจจะเล่นแบบนี้ก่อนก็ได้ครับก็คือเอาจีเมเรียนมายืนรับเท้าก่อนนะครับกันไว้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยว
แต่จริงๆ ผ่านเลยนะครับเอาแล้วจั่วแล้วครับ
อ้าว เอาบกผ่านไปบกผ่านไปนะครับ
นี่น้องสกายนะครับเตรียมตัวแน่นอนนะครับ การ์ดรางวัลใบที่2นี่ขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่า นี่เลยจีเมเลียนยืนรอแล้ว
ยืนรอแบบชี้หน้า
หรือว่าน้องสกายจะละโมบ ลากไดเกนคีมาตีไว้หนึ่งที หรือเปล่า
แต่ผมว่าเขาตีไหวนะ
แต่ก
ตีไม่
็
แน่
ไม่แต่ว่าต้องดูว่ามี Dark Patch เยอะขนาดไหนเพราะว่าในนี้จริงๆแล้ว
ครับผม
deck list เนี้ยจะใส่ Dark Patch แค่ประมาณ2ใบจะไม่เหมือน Dark มันจะไม่เหมือน list อื่นนะครับถ้าเป็น list อื่นเนี่ยจะใส่
ครับผม
ตัว Dark Patch ค่อนข้างเยอะแต่นี้ใส่น้อยกว่านะครับ
เอาละครับเหมือนจะใช้
โอ้โห
งานวิจัยศาสตราจารย์หรือเปล่าครับ
ใช้ไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ กีกาตันบอล
เฮ้ย การใบนี้ผมไม่รู้ครับปลูกมันทำอะไรได้
หาโปเกมอน basic ที่อยู่ในการ์ดรางวัลของเรานะครับเอาขึ้นมือนะครับหลังจากนั้นนะครับเอาการ์ดกีกาตันบอลเนี่ยกลับเข้า
ครับผม
การ์ดรางวัลไป
โอ้ย
นะครับ
เจ๋งแจ๋ว
คือ เรียกได้ว่าเป็นบอลที่มีคุณภาพบอลหนึ่งเลยนะ
ครับ
ตอนแรกคิดว่าจะมาเป็นบอลทองแต่ยังไม่มา
ปู่ครับปู่ครับมีคนบอก FC ปู่ครับ
ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณคุณจูด้วยนะครับ
นี่ โอ้โหบอกเลยปู่ชื่นใจ
ชื่นใจเลยครับ
แล้วมีแรง 300%
ใช่โอ้แต่ว่าหาอะไรมาอีกโอ
อ่ะอุ้ย
้ย
กะเอาให้ตายนะครับ
เรียกว่า set board รอ2ตัวเลยแล้วตอนนี้ถ้าแบบใจนิ่งๆนะครับ
ผมบอกเลย
ตีรอก่อนได้อีก3ใบอีก3โอ้น่าจะเอ้ยผมว่า ถึงไหมเนี่ยเดี๋ยวนะโอ้โหเสียบจากมือเท่ากับ1 2 3 4 5แล้วก็ชาร์จจากในหลุมเป็น6นะครับตี210นะครับแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตีด้วยอาร์เซอุสต่อไปนะครับ
ตัวแตกกระจุยเลยทีเดียว
แล้วชาร์จจี้ต่อเลยนะครับไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น โอ้โหเท่ากับว่าน้องสกายเนี่ยเซตไว้3ตัวเต็มๆ
โอ้โหตอนนี้ผมบอกแล้วว่านักพากย์ทีมเหลืองหน้าซีดแล้วครับ
ทีมเขียวลอยลำอ่ะผมบอกเลยว่าแมตช์ ที่เรียกว่าหมัดหน้าเนี่ย
ครับ
นั่น3ข้างหลัง2เป็น3 4 5 6 7แล้วก็ข้างหน้าอีก1ใบเป็น8ใบ
อือหือ
ถ้าเอาขึ้นมาได้หมดเนี่ยคือ8 3 24แล้วบวกอีก30ตั้งต้นก็จะเป็น270แล้วนะครับ
โอ้โห
ซึ่งแรงมากๆคือไดเคนคิเนี่ยมีเลือด maximum ที่280นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแค่น้องสกายติดจี้อีกใบเดียวเนี่ยก็จะสามารถน็อก
ครับผม
ไดเคนคิแบบว่าต่อยแบบธรรมดาได้เลยนะครับ
แบบหมัดเดียวจ่อวันพันแมน
เรียบร้อยนี่ครับอินเทเลียนนะครับฝั่งซาเปลนะครับหยิบคิบานะมาแล้วนะครับ
ครับผม อ่าฮะ
คิบานะเนี่ยสามารถเอาจี้1ใบนะครับในหลุมขึ้นมาแปะบนโปเกมอนตัวไหนก็ได้ของเรานะครับ1ตัวนะครับ
นี่
และหลังจากนั้นหาการ์ดอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขคือ turn ก่อนหน้าต้องมีโปเกมอนถูกตีตายด้วยนะ
ครับ
ถ้าไม่มีโปเกมอนถูกตีตายเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ
เดี๋ยวปู่เจอพี่คิผม
โอ
โอ้พี่คิอาจจะพลิก้เกมก็ได้
อันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเขาจะ search หาคิบานะเนี่ยเขาจะ search หา โปเกมอนนะครับนั่นก็คือไดเคนคิแน่นอนนะครับ
ครับผม
แล้วก็บนมือของคุณซาเปลเนี่ยมีผ้าคาดรออยู่แล้วนะครับ
นี่โวไดเคนคิ
แล้วเนี่ยจังหวะนี้กด V Star วาง4เม็ดที่ตัวอาเซอุสแล้วก็ใช้
ครับผม
เข็มขัดนะครับติดเพิ่มลงไปแล้วก็ตีน่าจะได้
นี่
น้อยๆเลยไม่ได้น้อยอ่ะก็คือ220บวก40ที่วางเป็น 260แล้วก็ติดเข็มขัดอีกก็จะเป็น290ซึ่งจะน็อกอาเซอุสได้พอดี
ครับ โอ้โห นี่เป็นไงเจอเข็มขัดไรเดอร์เฮนชินของผม
แล้วก็ตาหน้าเนี่ยน้องสกายเนี่ยก็จะติดจี้เพิ่ม2ใบแล้วก็น็อกคืนพอดีเหมือนกัน
เรียบร้อย
<laughs>
<laughs> เอาผมปลอบใจตัวเองก่อนทีมผมก็อุตส่าห์ได้เนาะ
อุ้ย นี่เขาไม่ใช้เอ๊ะ มันก็ไม่พออยู่ดีอ๋อเขาอาจจะวางไว้เพื่อตัวอื่นก่อน
ครับผม
เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องไอ้นี่ด้วยติดจี้แล้ว
นี่ติดเข็มขัดนะครับเตรียมแปลงร่าง
ติดเข็มขัดแล้วเดี๋ยวต้องติดจี้ตัวข้างหลังด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนี่ไง
ครับผม นี่แน่
โอ้โหรู้ก่อนล่วงหน้าอย่างกับไอ้นี่
นี่
พ่อหมอแม่หมอ
คุณมีพลังวิเศษเปล่าดูหวยให้ผมหน่อยครับ
ใช่
<laughs> ก็พูดเล่นไป
<laughs> รู้อย่างนี้
อุ้ย
เอาแล้วจังหวะนี้ยังไงนี่ไง
ยังไงนี่ยังไงนี่
เห็นนะอาเซอุสตีฮะพอดีแล้วก็นี่พอดีคำเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ในสนามมี3 4 5 6 7มี7ใบนะครับแล้วมีกาลาไฟเยอร์นะครับแล้วตอนนี้ชาร์จกาลาไฟเยอร์นะครับเป็น8ใบ8
ครับผม ครับ
3 24บวก30เป็น270แล้วนะครับ
ครับผม
เรียกได้ว่า น็อกแน่นอนนะครับขาดแค่จี้อีกลูกเดียวนะครับก็จะน็อกไดเคนคีได้เลย
แน่นอนครับ ขาดขาครับขาดขา <laughs> โอ้สวัสดีคนดู
ขาดขา เฮ้ยหรือว่าน็อกไม่ได้จริงๆ
ครับผม
เอาแล้วตื่นเต้นเลย อ๋อตายตายตาย
เอา ตายตุเย่
ตัวเย่พอดี ครบไหม
<laughs> ตัวแตก
หรือผมมองผิด
ผมว่า
อ๋อผมน่าจะมองผิด
ครับแล้วก็ได้ไปอีก2ไพ่นะครับ
ได้ไป2ไพ่นะครับ
เหลือ 2
1 2
อ๋อผมลืมอธิบายไปปู่ว่า V Star เนี่ยมันไม่เหมือน V Max อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาโดนตีตายเนี่ย
มันได้2 ไพร
ได้2 ไพ่เองนะครับ
ใช่
ถือว่าเก่งนะครับ
ใช่ถือว่าเก่งนะครับ
แต่ก็แลกๆกันมาด้วยเลือดที่น้อยกว่า V Max นั่นเอง
ใช่ครับแต่ว่ามันก็เร็วกว่านะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็ต้องแต่มัน EVO เหมือนกันทั้ง V Star ทั้ง V Max ก็ต้อง EVO เหมือนกันอันนี้
ก็ ครับผม
ยังไงครับเกิดอะไรขึ้นยอมแล้วใช่ไหม
โอ้ยอมครับ น่าจะยอมโอ้โหไม่
โอ้โห ผมไม่อยากจะพูดเลยนะครับว่าเห็นตั้งแต่แรกนะครับแค่ปูบอร์ดนี่ก็รู้แล้วน้องสกายชนะแน่นอนนะครับ
โอ้บอลระเบิดครับ สวัสดีคนดู 27 คนด้วยนะครับ โอ้29เอ้ย 25เอ้ยยังไงนี่
โอ้ยเดี๋ยวก็30
ครับผม สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับผม
เรียกว่าจบลงไปแล้วนะครับกับแมตช์นี้ครับกับน้องสกายนะครับถือว่า
ครับผม
ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเป็น
เยี่ยมยอดกระเทียมดอง
deck ดาร์กไลอาเซอุสดาร์กไลนะครับเป็นเวอร์ชั่นที่เน้นตีเพื่อชาร์จจี้อย่างรวดเร็วนะครับเพื่อเพิ่ม damage
ครับผม ครับผม
เรียกได้ว่าตีค่อนข้างแรงพอสมควรเลย
ผมบอกเลยว่ารีดเนี่ย ถ้ารีดเนี่ยรีดเป็นเตารีดเลยเรียบเลย
เรียบเลยนะครับ
ตบเรียบ
แน่นอนฝั่งสีเหลืองก็โดนตีจนเรียบไปเรียบร้อยนะครับ
ครับผม โอ้โห
รวบไม่ใช่เรียบอย่างเดียวรวบไปเลย
<laughs> ตีไม่ซ้อนก่อนแล้วก็โอ้โหไล่เหมือนตีมันเกมเก็บเวลเลยครับ
<laughs> โหดโหด ใช่
ตีตัวเล็กตีตัวใหญ่ตีตัวกลาง
ใช่และ turn หน้าเนี่ยต่อเรียกได้ว่ายังไงดีต่อให้โวไดเกนคิมาแล้วตีได้เนี่ย
ครับผม
แล้วไอตัวดาร์กไลเนี่ยมันไม่ตายอยู่ดีนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะตีซ้ำอีกรอบเนี่ยคือ damage มหาศาลอีกเช่นเคย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือยากแล้วที่น้อง
ซาเปา
ซาปาวจะกลับมาแบบเอาคืนได้นะครับเพราะว่าน้องเรียกว่าน้องสกายน่าจะตีแบบ1
นะครับ
สอด2สอด 3สอด4สอดน่าจะจบเลยนะครับ
ครับผม เอาละครับมีคนกระซิบมาบอกว่าอยากดูเด็กหมีครับ หมีไหน หมีแดง หมีฟ้า
หมีแดงหรือหมีฟ้าแต่จริงๆแล้วเขาพูดเล็กหมีน่าจะเป็นหมีฟ้า
ครับ เพราะว่าตอนนี้มีแดง
แต่วันนี้เนี่ยเรียกว่าเดินตามโต๊ะแทบไม่เห็นหมีฟ้าเลย
ครับ
เนื่องจากว่าคือ mechanic หมีฟ้าเนี่ยต้องคุยก่อนว่าหมีฟ้าเนี่ยเขาเล่นกับอินเทเลียน
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ deck ที่เล่นกับอินเทเลียนเนี่ยมันโยกย้ายไปเล่นเผาเกียร์กันหมดแล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าความเกียร์มันแซ่บมาก
ใช่มันแซ่บมากถ้าน้องๆยังไม่เคยจับเผาเกียร์นะครับพี่บอกเลยนะครับ